ขอสวัสดีทุกคนครับผมนะยับสู่ช่อง MOSSIKUNGX4 นะครับ คุกเจอออเดนเหมือนกัน มาต่อยกับออเดนแน่นอนครับน็อตคนดีคนเดิมเหมือนเดิมครับไอตัวที่เล่นสีเหลืองหวยแตกที่สุดในโลกมา
เอาดำมือต้นเสสามออกบอร์ดทั้งสนาม
เออไอ้เหี้ย จั่วเปลี่ยน2ใบ โอเค
เปลี่ยน สี่ใบ
กูเปลี่ยน2มา What the
เฮ้ย
ยอบเลย เชียร์เซลเป้งที่บ่าย
ไง
มา เอาไงต่อ
ได้ไป
เชียร์เอ้ย
โอเค
เสร็จแล้วใช่ไหม
มา เริ่ม
โอเคมาเริ่มก่อนมา
มาป่าเริ่มก่อน ไอ้เหี้ยเห็นไหมแม่งไอ้มอสเริ่มก่อนอีกแล้วอ่ะ
4อีกแล้วเหรอ 4 อีกแล้วไอ้เหี้ยมากูบ้าง
โอ้โห 19แซดอัพแวนจอ
โอ้โห 19 แสนหน้าเป็นการ มา ตากูจอ จั่วก็ทิ้งไปที่จั่วเลย ไลท์สกิลเธอร์เซิร์ชคุกพิทักษ์กาแล็กซี่ขึ้นมือ
จากนั้นเลส ติดตั้งคุกจะต้องโอเวอร์เข้าโซ
ฮะ
โอเวอร์เข้าโซ
โอ้งั้นเลยเหรอ ไม่เอาไอ้เหี้ยอ่ะตัดด้วย
ตัดหน้าตัดหลัง
ตัดหลังก็ได้มั้งไอ้เหี้ย
ไม่ตัดหน้าเหรอ
ไม่เอาอ่ะ ตัดหน้ากูก็ไม่มีหน้าดูดิไอ้เหี้ย โซชาร์จ3ใบ โอเคเรียบร้อย
เดี๋ยวไว้ปะ
จบเทิร์น
เนาะ ไลท์จั่ว8,000
เข้ามา
ฮิวพลังอีกแล้ว
อย่างเราก็ไม่เสียของหรอกวะ
จบ
draw
จะดูว่าคุกอะที่กูทำ
ทิ้ง
คุกที่กูทำให้ได้เอามาแล้วอะ
เฮ้ยสัตว์อย่าไปชดดิเหี้ยเอามือหนึ่งไปเข้าคุก
ให้น้อง
โอเค 10,000แวน
เข้า
ไม่มี
คีพลัง
จบเทิร์น
กูทำให้เขาร้องมาแล้วนะเว้ย
อ่า
ด้วย ฟื้
สัตว์
ได้ว่ะ
สวย
ทำไมก่อ ลงมาไป คอลงมา
ไอ้เหี้ย
ตีข้าง
no
หมื่นแวน
โอเคเข้ามา
พีแวนพลังข้าง
นานี้ เช็คฮิวออฟแวน ฟื้นได้อยู่เว้ย
เฮ้ยแล้วไงต่อ
เช็คไม่มี
เฮีย2-3ว่ะ
2-3เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้เจ็บจังเลยอ่ะ เจ็บจังเลย30,000
จบ
รอ ทิ้งมือ ไลท์เซลิงสโนว์ พัตบัส
เอาบาโซบา
ไปเลยเข้าคุก2ตัวเลย
ไม่ให้
บังคับไอสัตว์23,000
เข้ามา
เช็คไม่มีเช็คเช็คไม่มี
ฟึบพีจี
จบเทิร์น
ทิ้งฮิวไป
และ
ฟึบ
เพิ่ม
1 2
3
3
เพื่อจั่วใบเดียว
ยออะไรมากวะกูถามหน่อยดิ โซแม่งสองใบมาเด็ก ไอแอปอ่ะ เลมซี่เลย
กูคิดแล้วโซ2ใบทำไม
ออเดอร์จวด2 5,000ไป
ไอแอมอะคอสอบ
เยี่ย
ทำไมเป็น
ยัดโซไป
อ่ะฮะ
หมื่นไป20,000
20,000ใส่กูปล่อยเช็คไม่มีอะไร
20,000
อ่ะเข้ามา
เดี๋ยว20,000ป่าวะ
เข้ามาเลยไม่ต้องแล้ว
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเฮียชิวแล้วอ่ะคีออแวน
เฮ้ยเคี้ยวแวนเหรอ25วะโทษที
เออมันก็ยังดีวะ25ใช่ไหม
ใช่ <coughs> แล้ว
35
จบ
จบไหม จอ โคโซน่าไลท์ มาตากูบ้างไอสัตว์
ไม่เอาคืนไว้เฮีย
ไอเฮียปาเซราสโนคอร์บาส2ไปคุก2ตัวเลยเขาหน้ามึงอะ โซบาส1เอาไปคุกด้วยไอเฮีย thank you
ไม่เติมนานเดี๋ยวอะไรกลับมาคืนไอ้เฮีย
ไอสัตว์ เล่นกันไว้นานๆไอเฮีย
เดี๋ยวดูได้กลับมาคืนไม่ต้องกลัว
เฮ้ยไม่ต้องกลัวใช่ไหม
เออ
ได้อยู่นะ
เดี๋ยวผมจะปล่อย
3 3 3ได้
เข้ามาดิ
เข้าใช่ไหม
เออ
ฮิวริกเกอร์ฟื้น1พลังข้าง
แม่งฟื้นได้ด้วยวะ
ไม่มี ไม่มี
แม่งบอกเราเดี๋ยวฟอนต์หน้าหมื่น
เอ้ย3-2แวน
เข้า
เอ้ย30,000แวน
กูให้เลย
จบเทิร์น
เนาะ เพอร์โซนาไลท์
โฆษณาอะไรอีกแล้ว
ใช่แล้ว บึดว่าใจ
บุกพลังชูใจ สัตว์
บาหนึ่ง
ตัวสอง
ปึ๊บโดดสอง
โซหนึ่งว่า
โซหนึ่ง โดดอีกหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
คือตัวไม่ครบ
อ้าวเฮ้ยเอางั้นเหรอได้นะ
เดี๋ยวนี่ดีว่าเดี๋ยวโซไปตอน
หมื่นแปด
หัวเปิน แค่นี้พอ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวมันบันเทิงเติน บวก2,000ไปด้วย
โอเค
15 2 5
25
ใช่
28อ่ะเข้ามา
40,000 คีแวน พลังขั้นนี้
อ่ะ
ฟอนต์หน้า60,000
โอเค เช็คไม่มี second check ไม่มี
นับเปล่า
นับมา
นับ เปล่า15 15 2 3 3 4 5 6 60,000
60,000 63
เฮีย
<laughs> 63ไปเลยสัตว์
จบก็ได้วะ
ทำไม
แม่งตัดแม่งขาดอีก5,000
เจ้า โคตรเซียว พูดเลย ไลฟ์ โดนมา เอาทหารปืนมา
ไม่ให้กูแม่ยาว
เข้าคุกสองตัวเลย
เขาเกิดคิดได้ฮูสองใบสินะ
ใช่
แต่ต้นเรียแต่ต้นตัวมันคิดเท่านั้น ไม่จะคอใหม่ตัวตนดันกูว่าเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเล่นเหลี่ยมเราอ่ะ
<laughs> อาตีมเลย
ให้ผีจริง
เจ ดอพลังข้างจัว ไม่มี
เฮ้ยเอาวะ
22แวน
เข้าฮิวพลังแวนฮิวไม่ได้ด้วย
ไป23แวนชนเลย
2 3
ใช่
ชน กูให้5,000 พอ
จบ
กูไม่ให้ฮิตหรอก
เอ้ย
ได้ บาหนึ่งเว้ย พอสองเว้ย
เอาว่ะ
มันจะเพลอยู่แล้วแหละ15 ตัว
ได้มา
30,000
30,000
ใช่แล้ว
perfect ทิ้ง
รอ ร้านนี้
ได้
หิว
โอ้ฟื้นได้อีก
หิวหิว
ไม่แมตช์นี้จบนานกว่าที่คิดว่ะ
พลังไอ้เหี้
<laughs> โอ้ย
ย 15 15 2 3 4 5 50,000
50,000
ได้แล้ว
จริงปะเนี่ย
จริง ไม่โม้
แหม
ตกพีเตอร์สองลูกเงาที่ว่าเท่าไหร่อ่ะ
2 8 ตายเลยเฮีย กาดไม่อยู่ไอ้สัสขาด5,000
ไอ้เหี้ยนี่ต้อง5,000แล้วเว้ยไม่ต้องมู5,000แล้วไอ้เหี้ย15กับ15 2 3 4 5
เจ็บแม่ขาด5,000นี่เฮีย
ว้าว
โหยเฮีย
อีโทซิโบ
โคตรไอ้สัตว์มือเฮีย โอ้แม่งแพ้หมดรูปเลย
มึงจะเอาคุกมาแตกแกนกูเหรออย่าหวัง
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าหวัง no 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 no
มือแม่งกู
no no
ไม่นะกูต้องการของ DP กับ DB อยู่
ที่สัตว์ เราหอนจับมาตอน
ของจัดมาคือแม่งเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยรู้ว่าจั่วโอเวอร์ฮีเตอร์ตอนเริ่มคนเองกูได้จั่วมาแม่งเป็นโอเวอร์ไอ้เหี้ย
ทำไมเป็นไงบ้าง
เนี่ย ไม่ไหวตอนแรกกูจ่าคอยไว้อาจจะจบไม่ได้หรอไม่คอดีกว่า
อะไรโอเวอร์นะ
เจ็บสองเนี่ย
อ๋อ
รูทเนี่ยไอ้เหี้ยแต่หักคอยไว้ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยเหี้ย
กูไม่ปล่อยให้หุ่นยนต์มึงฮิตหรอกอย่างมึงจับกูเข้าคุก
อ่าฮะ เจบี
หมดลาดิ
ไม่นะอ๋อจบแล้วก็จบคลิป เด็ก ออเด้ง ต่อยกับเซตวาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เอ้ยเดี๋ยวรอบนี้ใช้
subscribe และเป็นกำลังใจให้ความพ่ายแพ้ของผมต่อไป
ไอ้เหี้ยรอบนี้ใช้ออเดอร์ให้นี่นะเว้ยให้ไปเดียวเองนะเว้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้กูใช้ออเดอร์ไปเดียวเพราะว่าไอ้สัตว์
ตัวปกติกูยัดกี่ใบอ่ะกูยัด2ใบตลอด
ดี
แต่อันนี้กูยัดให้ใบเดียวเอง แต่ชาร์จโซมันมากเลย
ดีมาก นั่นแหละสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ